การแจ้งเตือนใหม่จาก IQMP 3 Recorder IQMP 3 Recorder อยู่ระหว่างการบันทึกเสียง
สวัสดีครับทุกคนที่อยู่ในช่องน้องฟลุ๊ควีรภัทรด้วยนะครับ ทุกคน วันนี้ไม่ได้เจอกันมาตั้ง2-3วันนะครับทุกคนไม่รู้ทุกคนสบายดีอยู่หรือเปล่าพรุ่งนี้ก็จะสงกรานต์แล้วนะครับ ใครที่บอกว่าใครที่ป่วยวันใครที่ป่วยแล้วใกล้วันสงกรานต์แล้วยังไม่หายนี่พลาดมากเลยนะทุกคนวันนี้ก็พาไปทำอะไรบางอย่างในแอป YouTube นะครับ ทุกคนซึ่งบางคนอาจจะประสบแต่บางคนอาจจะรู้แล้ว ถ้าใครรู้แล้วเชิญออกไปได้เลยครับ แต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็มาพร้อมๆกันเลยครับทุกคน
หน้าแรกปุ่มตัวที่ใช้ระบบ
ไปที่ YouTube ครับ
โปรเสียงของเพลง IQ YouTube
ขอใช้ Gmail ลองนะทุกคน
YouTube คุณปุ่มคุณค้นหาการตั้งค่าน้องฟลูวีรัก
I
7 สลับบัญชีบัญชีบัญชีเพิ่มบัญชี
4
บัญชีผู้ใช้ที่เลือกน้องฟลูวี
466
gmail.com บัญชีแก้ไขช่องปุ่มบัญชีอื่นๆน้องฟลู
Web
น้องฟลูวีรักคุณคือผู้จัดการผู้ติดตาม16คนการแจ้งเตือนใหม่จากทีมงานน้องฟลูวีรัก
Web
330 ไม่มีผู้ติดตาม
G Web
330
gmail.com
น้อง
เดี๋ยว
คุณคือผู้ติดตาม16คนเต้ยในจะไปผู้ติดตาม12คน
J
เดี๋ยวหาก่อน
590 gmail.com บัญชีอื่นๆแก้ไขช่องปุ่มบัญชีผู้ใช้ที่เลือกเพิ่มบัญชีบัญชีดูข้อมูลจัดการบัญชีดูข้อมูลบัญชีเพิ่มบัญชีปุ่ม
มันเขียนอะไรเนี่ย
แก้ไขช่องปุ่มบัญชีอื่นๆ
ขายเนี่ย
J minus the golden one
น้องฟลูวีรัก
minus the golden one
น้องฟลูวีรักคุณคือผู้จัดการผู้ติดตาม16คน
Web
330ไม่มีผู้ติดตาม
Dead
77,000 ไม่มีผู้ติดตามน้องฟลูวีรักคุณคือผู้จัดการผู้ติดตาม16คน
Audio game
โอ้ย
262
N
ไม่มีผู้ติดตาม
นี่เอาไม่เอานะ
1,200 1,290ไม่มีช่องจัดการบัญชี
เอองั้นเอาช่องน้องฟุกเลยครับ
ย้อนกลับปุ่ม
YouTube
จะลองค้นหาดูนะ
การตั้งค่าปุ่มค้นหาปุ่ม
ฮะไปหนึ่ง
คุณมีเรื่องการติดตามสร้าง
Chart
หน้าแรกปุ่มหน้าแรกค้นหาปุ่มย้อนกลับปุ่มการชุดหน้าแรกกลับค้นหาในกดเต้ยไหนจะไปละแก้ไขกลับแก้ไขอย่าเล่าเรื่องแก้ไขหนึ่ง
LC
แก้แบบแนว
Music
หาก่อนทุกคน
แก้พี่ชัยรีวิวแก้ไขช่องนำกันที่พานุแก้ไขกลับคาราโอเกะแก้ไขช่องนำกันที่พานุ
อ่ะช่องน้องกันเดี๋ยวพนุผมขอไปทำอะไรบางอย่างก่อนนะครับ
ภาพรวมปุ่มตัวที่ใช้ระบบ
เดี๋ยวลองสาธิตดู
YouTube IQMP
3คือขนาดไฟล์หยุดชั่วคราวปุ่ม
บางคนจะสงสัยนะครับว่าการที่แบบว่าเราติดตามช่องคนนู้นคนนี้อยู่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะส่วนน้องฟุกรู้แล้วรู้นานแล้วด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ติดตามช่องคนอื่นแล้วก็แบบว่าทำไมไม่อัพโหลดวิดีโอเลยทั้งที่คนคนนั้นรักเพื่อนของเราอะอัพโหลดวิดีโออยู่ตลอดนะครับ ทุกคนผมเป็นวิธีสังเกตนะครับ มันมีข้อผิดพลาดที่ทุกคนหรือบางคนที่ยังไม่รู้ไปยังไม่ได้กดตั้งค่าตรงนี้นะครับ
ภาพรวมปุ่มตัว
IQMP YouTube
กดแล้ว
YouTube
ใครที่ติดตามช่องนี้หรือสำหรับใครที่ติดตามช่อง
กลับปุ่ม
YouTube อยู่นะครับ ทุกคนผมขอ
โฆษณาลงเร็วขายดีกว่าให้นมสดขายส่งดูช่องปุ่มติดตามและตัวเลือกไปที่ช่องปุ่มช่องนำกันติดตามและพิมพ์ด้วยเสียงกันติดตรงกันผู้ติดตาม7คนไปที่ช่องปุ่ม
เข้าช่องเพื่อนเพื่อนก่อน นะครับเพื่อนเราเอง
YouTube
การแจ้งเตือนใหม่จาก
Messenger PH H
สระโอ
N E N
ขอให้รักกับได้หญิงนานๆเด้อหญิงก็ชอบฟลุเหมือนกันเขาบอกว่าฟลุเป็นคนน่ารักมากแล้วใครที่มันแกล้งฟลุเขาจะเป็นคนจัดการให้มันบอกอย่างนี้เพราะมันต้องการแก้แค้น
เป็นนะครับ
Chart
วิดีโอปุ่มเลือก
ไปที่วีดีเออไม่ใช่ไม่ใช่ครับไปที่
การตั้งค่าปัจจุบันคือรับการแจ้งเตือนที่ปรับเปลี่ยนในแบบของคุณแต่เพื่อเปลี่ยนการตั้งค่าการแจ้งเตือนสำหรับช่องนำกันติดพานุคุณปุ่มช่องนำกันติดพานุ
นี่นะครับแล้วก็จะพาปัด
คุณช่องนำกันติดพานุ
ขวาไปอีก
แรกหยุดพิมพ์ด้วยผู้ติดตาม7คน
อีก
วิดีโอ34รายการ
ไปอีก
คำอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมเกียร์เพื่อดูตัวเลือกปุ่ม
ไปที่ตัวเลือกติดตามอยู่นะไปที่ตัวเลือก
การแจ้งเตือน
มันจะปัดลองปัดขวาดูครับ
ทั้งหมดยังไม่เลือกปุ่มตัวเลือกปรับเปลี่ยนในแบบของคุณเลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
นี่มันปรับเปลี่ยนในแบบของคุณมันจะให้เราเปลี่ยนเองนะทุกคน แล้วก็ถ้าอยากให้รู้ว่าอัปโหลดวิดีโอแบบ สมมุตินะเราสงสัยว่าทำไมเขาไม่อัปโหลดวิดีโอ เราต้องมาสังเกตตรงนี้ครับ แล้วก็ไปเลือก
ทั้งหมดยังไม่เลือกปุ่มตัวเลือก
ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะรับการแจ้งเตือนทั้งหมด ถึงแม้ว่าเพื่อนเวลาเพื่อนอัปโหลดตอนตี 1ตี 2แล้วก็จะเด้งนะครับทุกคนกดไปเลย
YouTube
อันนี้น้องฟุกถ้าเคย อันนี้เราเคยทำไว้ตั้งนานแล้วนะครับทุกคนเราทำหลายช่องนานแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะมาทำลองปรับเปลี่ยนในแบบของคุณนะครับทุกคนแล้วก็ภาษาไทยในคลิปเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
ภาพรวม
แต่คลิปนี้ก็
ไม่ได้ใช้เปิดกล้อง YouTube เปิดแล้ว
เอา
RQMP 3
สาระลองไปใช้ดูนะครับทุกคนบ๊ายบาย
คือขณะหยุดปุ่ม
ใครไม่รู้แล้วก็ไม่ต้องฟังนะครับเออไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษครับขอโทษอุ้ยไม่ไหวนะ